วิธีตักแหนแดงนะครับ โดยที่เขา บ่ต้องลงไปด้านในบ่อนะครับ หลายคนที่แบบบ่รู้นะครับ ว่า เขาตักแหนแดงได้โดยที่บ่ต้องต่อไม้ต่ออย่างนะครับ โดยที่เขามีกระจาดแบบนี้นะครับ วิธีตักนะครับ ให้เขาตักด้านหน้านี่แหละครับ มุมเดียวนะครับ ตักแล้วเขา ดันน้ำแบบนี้นะครับ โยกแห้งๆเลยนะครับ เพราะว่า อ่าในในตะกร้ามันจะมีแหนแดงมันจะดันน้ำไปอีกนะครับ ให้น้ำมันวนแบบนี้นะครับ โยกแบบนี้นะครับ เห็นบ่ครับ บ่จำเป็นจะต้องลงไป ในบ่อเลยนะครับแหนแดงมันจะวนออกมาเองนะครับ เห็นบ่อนี่ ง่ายและก็สะดวกนะครับบ่จำเป็นจะต้องลงนะครับ เพื่อท่านใดที่ยังบ่ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เขาปล่อยแหนแดงแล้วเขาก็จะทำสแลนนะครับ มุ้งให้เขานะครับ เพราะว่าแหนแดงนะครับถ้ามันถึกแดดจัดๆนะครับ มันจะมีสีเหลืองนะครับ มันจะบ่เขียวบ่งามนะครับ ถ้าแดดจัดๆแบบนี้นะครับ มันจะยุบไว้นะครับ ดังนั้นให้เขาเฮ็ดสแลนให้เขานะครับ ผม ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับ ผมก็รอมาติดตามนะครับว่ามันจะใส่เวลาจักมือนะครับ ที่มันจะ ขยายเต็มบ่อนะครับ ผม พามาชมเลี้ยงแหนแดงด้วยขี้ไก่แกบนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมปล่อยไปใส่เวลาประมาณสี่วันนะครับกะขยายเต็มบ่อนะครับ ผู้ใดที่เขาหาขี้งัวบ่ได้นะครับก็ใส่ขี้ไก่แกบผสมดินได้นะครับ ผมก็มาแบ่งปันกันครับ